ไปกันต่อคุณผู้ชมขาวงการลูกทุ่งไม่เคยได้พักล่าสุดดราม่าอีกแล้ว
ยังไง
เรื่องเสื้อผ้านะซอแอน
อุ๊ย
แอนอรดีนั่นเองนะฮะชาวเน็ตบอกว่าชุดล่าสุดอุ้ยมันเหลือเกิน
อืม อ้าวทำไม
มันโป๊เกินมันแบบนี่
ไหนขอดู
มันเห็นอะไรเนี่ยนะฮะกางเกงลิงหรือเปล่าคือต้นเหตุมันมาจากชุดนี้คุณผู้ชมฮะเซเลอร์ม
อ๋อ เออูเขาร้องแบบนี้เหรอ
น ไม่ใช่การ์ตูนวัยเด็กเราเนี่ยทำไมมันดูเซ็กซี่จัง
ฮะ เออ ค่ะ
ภาพโซเชียลออกไปเสียงมันแตกเป็นสองฝั่งใหญ่ๆฝั่งที่เข้าใจเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยมันสวยงามดีเหมาะกับซ้อแอนสุดๆและช่วงนี้ซ้อแอนหุ่นแบบกำลังเอวบางร่างน้อยเลย
อืม เขาผอมลง
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมอีกฝั่งหนึ่งนี่นะคอมเมนต์ว่าทำภาพลักษณ์หมอลำเสื่อมเสียแอนอรดีไม่น่าเลยว่างี้บอกว่าสั้นเกินโป๊เกินไปมาก
อ้าว ค่ะ
เรื่องนี้ถึงหูซอแอนเรียบร้อยนะคะเจ้าตัวเปิดใจปมดราม่าว่าพูดอะไรไม่ได้เลย
อืม
แล้วสิให้เว้าอียัง
อืม
เพื่ออียัง
ให้พูดอะไร
ก็ให้พูดอะไรล่ะเพื่ออะไรล่ะไม่รู้จะอธิบายยังไงถ้าคนมันชอบมันก็ชอบคนมันไม่ชอบมันก็แบบอคติไปแล้วไง
เพื่ออะไร เออ ตามนั้น
แต่ใดๆก็คือซ้อเนี่ยผอมลงอยากจะโชว์นิดโชว์หน่อยนะงานทุกงานเนี่ยเขามีธีมของเขาอยู่แล้วแต่งไม่เหมือนกันอยู่แล้วงานเนี้ยไม่ได้แต่งอยู่ในวัดนะคุณแต่งในงานในผับ
ค่ะคุณ เออมันก็เรื่องจริง
ก็อาจจะวับวับแวมแวมได้นิดนึงแต่ถ้างานไหนที่อยู่ในวัดเนี่ยซ้อบอกซ้อไม่ได้แต่งแบบนี้จ้าไปฟังเสียงซ้อแอนเซเลอร์มูนสาวเปิดใจหน่อยจ้า
อืม อืม
หนูทำใจแล้วค่ะเพราะว่า มันมีทั้งชอบและไม่ชอบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาจริงๆมันก็ไม่ได้เกินงามนะสำหรับแอนว่าเรา ก็ทำให้มันอยู่ในความพอดีอยู่แล้วค่ะจะไม่คิดเลยก็ไม่ได้แต่ว่าเราก็ ช่างมันเถอะไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไปหนูว่าเรื่องของการแต่งกายทุกวันนี้หนูมันขึ้นอยู่กับ เอกลักษณ์หรือว่าความชอบมากกว่า
ก็ตามสถานที่ตามเวลาแต่อันเนี้ยมองอีกมุมก็คือการแสดงคุณเพื่อความบันเทิงก็น่ารักดีนะคะอยู่ในผับเป็นสถานที่ปิดว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ เอ อ ไปเจอตัวจริงมาแล้วจ้ะเล่นอยู่ในวัดก็แต่งตัวเรียบร้อยค่ะอันนี้ยืนยันได้ค่ะ